สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ Howto JAP กันนั่นเองนะครับ รายการที่จะมอบทั้งสาระและความสนุกเกี่ยวกับญี่ปุ่นและภาษาญี่ปุ่น นะครับ เอาล่ะครับคลิปนี้นะครับ เราจะว่ากันด้วยเรื่อง 7 ข้อห้าม ถ้าจะเรียนภาษาญี่ปุ่น นะครับเฮ้ยมันคืออะไรนะครับอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็น 7 ข้อควรรู้ก่อนเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับอ่ะแต่ในวันนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านั้นก็คือ 7 ข้อควรรู้ใช่ไหมแต่ว่าในวันนี้ฮะจะเป็น 7 ข้อห้ามนั่นเองนะครับมีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเนาะมานะครับข้อแรกครับก็คือว่าอย่าเรียนภาษาญี่ปุ่นกับโรมันจิ นะครับอันนี้เนี่ยนะครับขอย้ำเลยนะโดยเฉพาะคนที่กะจะเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบระยะยาวๆเลยนะครับ อย่าเรียนกับโรมันจิเด็ดขาดอันนี้สำคัญมากนะครับคือต้องเข้าใจก่อนว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาจะมีอักษรด้วยกัน3แบบเนาะอย่างที่เราเคยพูดไปในคลิปแบบ7ข้อควรรู้อะนะครับว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอักษรฮิรากานะคาตาคานะแล้วก็คันจินะครับนี่คือแบบในระบบเขียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะใช้หลักๆ3แบบนี้แต่มันจะมีอีกแบบนึงเนี่ยที่เขาเรียกว่าโรมันจิครับซึ่งโรมันจิเนี่ยมันคือตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เขาเหมือนถอดเสียงออกมานะครับคล้ายๆเป็นแบบคาราโอเกะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งคือถามว่าในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเวลาเราเขียนประโยคญี่ปุ่นเนี่ยถามว่า มันสามารถมีภาษาอังกฤษเข้าไปแทรกได้ไหมคำตอบคือสามารถเข้าไปแทรกได้นะครับแบบชื่อแบรนด์ชื่ออะไรพวกเนี้ยมันสามารถเข้าไปแทรกได้แต่ว่า โรมันจิที่ผมจะพูดถึงในที่เนี้ยมันคือโรมันจิที่แบบถอดเสียงภาษาญี่ปุ่นอะจากฮิรากานะหรือคาตานะหรือคันจิอะไรก็ตามอะถอดออกมาทั้งดุ้นเลยแล้วเอามาให้เราอ่าน ไอ้พวกเนี้ยนะครับคือถ้าเกิดว่าใครกะจะเรียนยาวๆอ่ะอย่าเรียนแบบนี้เพราะว่ามันจะทำให้ เราแบบเหมือนกับมันจะมีข้อจำกัดในการเรียนหลายๆอย่างอ่ะของโรมันจิอ่ะเนาะนะครับอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าอ่ะผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นคำว่า คอนนิจิวะนะครับคอนนิจิวะที่แปลว่าสวัสดีใช่ไหมนะครับอ่ะ คือถ้าเราเรียนเป็นโรมันจิอ่ะเราอาจจะเขียนคอนนิจิวะ อย่างนี้ เนี่ย เขาอาจจะให้เราเรียนเขียนแบบนี้นะครับ คอนนิจิวะทุกคนเห็นไหม อุ้ย ขอโทษ <laughs> ขอโทษพอดีเปิดหน้าอื่นไปด้วย อ่ะเนี่ย ทุกคนอาจจะเห็น เนี่ย มันเขียนอย่างเงี้ยนะคอนนิจิวะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเรียนแบบเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นเลยอะนะครับเขาจะเขียนว่าคอน นิจิวะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แทน ทุกคน ซึ่ง ถามว่าเอ้าแล้วมันก็ถอดเสียงมามันก็อ่านได้นี่เฮ้ยแต่ว่า ข้อจำกัดของมันคืออะไรรู้ไหมคำว่าวะทุกคน อ่ะผมยกตัวอย่างกับคำง่ายๆนะคอนนิจิวะเนี่ยคำว่าวะเนี่ย คือถ้าเราดูตามโรมันจิอ่ะ คือมันคือ WA ใช่ไหมเพราะมันถอดเสียงออกมาไงแต่ว่า เวลาเราเขียนภาษาญี่ปุ่นจริงอ่ะเราต้องเขียนว่าคอนนิจิ ฮะตัวเนี้ยมันอ่านว่าฮะนะเอาจริงๆอ่ะ ตัวเนี้ยมันอ่านว่าฮะ แล้ววะจริงๆอ่ะมันเขียนอย่างนี้ อันเนี้ยคือวะจริงๆซึ่งเห็นไหมเขาก็จะเขียนว่าเฮ้ยบางทีอ่ะ คือภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันเขียนคอนนิจิฮะแต่มันให้อ่านคอนนิจิวะอะไรเงี้ย คือการที่เราเรียนเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นเลยอ่ะมันทำให้เราได้เหมือนกับเรียนหลักการอ่านหลักการใช้ตัวหนังสือคร่าวๆไปด้วยในตัวอย่างเช่นอ่ะพอเรามาเจอคำว่าคอนนิจิวะ มันเขียนด้วยฮะก็จริงแต่ให้เราอ่านว่าวะนะอะไรเงี้ยมันจะแบบ เราจะได้เรียนรู้ส่วนเนี้ยไปด้วยในตัวนะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะไอตัวฮะที่มันอ่านว่าวะมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะแยะนะถ้าแบบทุกคนได้เข้าไปเรียนจริงๆอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนแบบเรียนด้วยโรมันจิและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเรียนด้วยโรมันจิบอกเลยว่ามันจะเหนื่อยนะครับมันคือ หลายๆคนอ่ะจะคิดภาพว่าเอ้ยถ้าเราจำตัวอักษรญี่ปุ่นอ่ะมันเหนื่อยกว่าแบบ การที่เราแบบมาเรียนกับอักษรคาราโอเกะมันไม่ง่ายกว่าเหรอเพราะเราก็รู้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคำตอบคือมันอาจจะจริงเฉพาะช่วงแรก นะครับแต่ว่าถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเราใช้แต่โรมันจิโรมันจิโรมันจิอ่ะมันจะยาก มากๆโดยเฉพาะแบบคือภาษาญี่ปุ่นมันจะมีโครงสร้างประโยค แบบ มันจะมีโครงสร้างมามันจะมีโครงสร้างประโยคแบบที่มันค่อนข้างจะพิเศษกว่าภาษาไทยนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับตรงที่ญี่ปุ่นจะมีสิ่งที่เรียกว่าคำช่วยครับซึ่ง พอแบบมันมีคำช่วยเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมันใช้เป็นโรมันจิอะเราแทบจะไม่รู้เลยว่า ไอ้ตัวนี้มันคือคำช่วยหรือเปล่าหรืออะไรพวกเนี้ยหรือว่าแบบบางทีแบบว่า มันเขียนเป็นคันจิแล้วมันแบบดูเข้าใจง่ายกว่า คือต้องพูดว่าภาษาญี่ปุ่นอ่ะเขามีคำหลายคำที่แบบมีเสียงอ่านเหมือนกันแต่คนละความหมายกัน อะไรเงี้ยคือมันมีอย่างนี้เยอะมากเลยเว้ยในภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาจะใช้การแยกด้วยการเขียนเป็นตัวคันจิแทนอะไรเงี้ยซึ่งมันมีเรื่องแบบนี้เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเรียนเป็นโรมันจิล้วนๆอ่ะ มัน มันง่ายช่วงแรกก็จริงแต่มันจะเหนื่อยช่วงหลังสู้กับเราไป จำตัวอักษรญี่ปุ่นฮิรากานะกับคาตาคานะผมขอแค่2อย่างเนี้ยจำแค่2อย่างนี้ให้ได้อะ แล้วคือเอาล่ะมันเหนื่อยแค่ช่วงต้นเว้ยแต่หลังๆอะมันจะทำให้เราสบายขึ้นในการเรียนเนาะโอเคนะครับตรงนี้ก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันสำหรับคนที่แบบว่าจะเรียนภาษาญี่ปุ่นในระยะยาวก็ ห้ามเรียนกับโรมันจิเด็ดขาดนะสัญญาโอเค นะครับมาต่อไปข้อที่2ครับก็คือ ห้ามเทียบภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยมากจนเกินไป นะครับโดยเฉพาะเรื่องหลักไวยากรณ์ทุกคนเพราะว่าที่ผมได้เกริ่นไปใน7ข้อควรรู้เนาะในคลิปนั้นนะผมได้บอกไปว่าภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยอะนะครับไวยากรณ์มันมักจะกลับด้านกันเช่นภาษาไทยพูดว่าฉันกินข้าวภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าฉันข้าวกินนะครับประมาณนี้ซึ่งมันจะมีการสลับแบบ กรรม สลับแบบกรรมกริยาใช่ไหมมันจะสลับกันหรือว่าแบบพวกคำคุณศัพท์อะไรพวกนี้ที่ภาษาญี่ปุ่นจะเอามาไว้ด้านหน้าแต่ภาษาไทยจะไว้ด้านหลังเช่นแบบเสื้อสีแดงอันนี้คือภาษาไทยส่วนภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าสีแดงแล้วก็เสื้ออะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือการที่เราพยายามถ้าเราพยายามแปลงจากภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่นในหัว มันจะค่อนข้าง ไปได้ช้านะครับเพราะว่า มันจะค่อนข้างกลับกันอย่างเงี้ยนะครับกว่าเราจะพูดได้ออกมาสักประโยคนึงอ่ะมันจะใช้เวลานานเช่นแบบถ้าผมจะพูดว่าแบบเสื้อสีแดงตัวนี้แพงจัง อย่างเงี้ย อันนี้คือในภาษาไทยใช่ไหมเสื้อสีแดงตัวนี้แพงจังแต่ผมต้องมาแปลงไวยากรณ์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับสีแดงต้องมาไว้ข้างหน้านะคำว่าตัวนี้ต้องมาไว้ด้านหน้านะอะไรเงี้ย คือกว่ามันจะแปลงอ่ะมันใช้เวลานานเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำก็คือว่า ให้พยายาม จำวิธีการเรียงประโยคแบบภาษาญี่ปุ่นไปเลย จำไปเลยคือ เอาเป็นว่าช่วงแรกๆอ่ะนะครับพยายามอย่าใช้ความเข้าใจเว้ยอย่าพยายามไปหาเหตุผลว่าทำไมภาษาญี่ปุ่นต้องเรียงประโยคอย่างนี้โอเคไหมโอเคไหมเพราะว่าถ้าเราพยายามไปหาเหตุผลว่าทำไมภาษาญี่ปุ่นมันต้องเรียงกลับหน้ากลับหลังว่าอะไรเงี้ยมันจะแบบ มันจะ ไม่ได้ไปไหนสักทีอ่ะคือผมเข้าใจแหละว่าโอเคการที่เราได้เข้าใจ หลักไวยากรณ์จริงๆอ่ะ เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ มันสำคัญนะถ้าจะเรียนภาษาระดับสูงขึ้น แต่อย่าลืมว่า ตอนเนี้ยทุกคนกำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ในระดับแบบพื้นฐานเบสิกระดับต้นอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะการที่ไปเข้าใจหลักการอะไรที่มันแบบมากจนเกินไปอ่ะมันทำให้เราไปได้ช้า มากๆในช่วงแรกๆแล้วช่วงแรกๆจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ช่วงที่ทุกคนต้องมาทำความเข้าใจหลักการเว้ยถ้าพูดกันตามตรงเพราะว่าช่วงแรกอ่ะ ถ้าให้ผมแนะนำนะเป็นช่วงที่ทุกคนควรลองผิดลองถูกลองไปเลยนะครับลองพูดลอง อัดเสียงตัวเองลองแบบแต่งประโยคอะไรพวกเนี้ยคือลองมันไปเลยเว้ยอย่าพยายามไปหาแบบหลักการและเหตุผลมารองรับว่าทำไมภาษาญี่ปุ่นถึงต้องเรียงประโยคอย่างนี้แล้วก็อย่าพยายามเทียบกับภาษาไทยบ่อยประมาณเนี้ยคือเทียบกับภาษาไทยอย่าเทียบได้แต่อย่าเทียบบ่อยแบบทุกคำทุกประโยคอย่างเงี้ยไม่เอาเพราะว่ามันจะช้ามากนะครับในการกว่าจะแต่งประโยคออกมาได้ประโยคนึงอะเนาะ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ นะ อย่างที่บอกไปว่า คือในช่วงแรกๆอะเนาะนะครับก็พยายามฝึกเยอะๆนะครับลองนึกถึงตอนเราแบบว่าฝึกภาษาตอน เด็กๆก็ได้ คือเราไม่ได้พยายามแบบว่ามาหา แบบข้อ support ทุกอย่างใช่ไหมว่าทำไมประโยคนี้ถึงต้องเรียงอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้หาแบบเหตุผลมา support อะไรตรงนี้เลยคือเราแค่แบบเลียนแบบแล้วก็แบบจำตามไปอะ นั่นแหละทำแบบนั้นทุกคนนะครับแล้วก็ตอนเด็กๆเราก็ไม่ได้เทียบใช่ไหมว่าเฮ้ยภาษาไทยพูดอย่างนี้แล้วภาษาอังกฤษพูดแบบนึงอะไรเงี้ยคือแบบเอาล่ะนะครับคนทั่วไปอ่ะส่วนใหญ่ก็ คือคนส่วนใหญ่อ่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเทียบแบบสองภาษายกเว้นแต่ว่าคุณจะเป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่ะนะครับถ้าเป็นแบบตามแบบปกติอ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะฝึกแค่ภาษาเดียวก่อน ให้แม่นก่อนถูกไหมนะครับ อ่ะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นลูกครึ่งอะไรก็จริงอะแต่ว่าบางทีเขาก็ฝึกแค่ภาษาเดียวอะเอาจริงๆอะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ลองคิดว่าเรากลับไปเป็นเบบีอีกรอบนึงแล้วก็ลองใช้หลักการเนี่ยในการฝึกภาษาญี่ปุ่นดูนะครับพยายามไม่เปรียบเทียบกับภาษาไทยเยอะแล้วมันจะทำให้ทุกคนอะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นเนาะ ประมาณนี้เพราะเราใช้ความเคยชินจากการพูดจากการเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ ต่อไปครับทุกคน ข้อที่3ครับ ห้ามทิ้งการฟังโดยเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญมากๆนะ คือไอเนี้ย อันนี้พูดถึงข้อผิดพลาดส่วนตัวเลยนะครับจากการเรียนภาษาอังกฤษ สมัยแบบเด็กๆเพราะว่า โดยส่วนตัวคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่คนที่แบบเก่งภาษาอังกฤษแบบว่าพูดได้แบบไหลปลื้ดลื่นปื๊ดสปื๊ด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 ปาดอะไร <laughs> อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าคือ ข้อผิดพลาดที่ผมสังเกตอะจากการเรียนภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นอะคือผมค้นพบว่าตัวเองอะ สามารถพัฒนาทักษะจากการในการเรียนภาษาญี่ปุ่นอะได้ดีกว่าภาษาอังกฤษเว้ย แล้วผมก็มานั่งคิดว่าเอ้ยแล้วทำไมผมถึงแบบ ทำไมผมถึงพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหลลื่นได้คล่องมากกว่าภาษาอังกฤษเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยผมฟังภาษาญี่ปุ่นบ่อยกว่า อันนี้คือแบบ เป็นอะไรที่ค่อนข้าง impact มากเลยนะการฟังอะเอาจริงๆเพราะว่า คือตอนเรียนภาษาอังกฤษอะทุกคนนะครับคือผมอะ คือจะเน้นแค่แบบ grammar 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 เพราะว่าในโรงเรียนอะไรส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นแบบเรื่องพวกเนี้ย ซะส่วนใหญ่เลยก็คือจะชอบเน้นแบบ grammar grammar vocab grammar vocab grammar vocab ก็คือวนวนวนอยู่แค่นี้จริงๆนะครับมันทำให้ผมไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ feeling ในการพูดแบบภาษานั้นๆจริงๆอะแต่กลับกันภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมฟังแบบฟังบ่อยมากฟังแบบ โอ้ทั้งฟังอนิเมะฟังจากอนิเมะบ้างฟังแบบว่าพวกรายการญี่ปุ่นบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีก็ฟังเพลงบ้างอะไรนู่นนั่น คือผมอะได้ซึมซับ feeling การพูดภาษาญี่ปุ่นเว้ยแล้วแบบ feeling ในการพูดภาษา มันเป็นอะไรที่ มัน เอาจริงๆมันอธิบายเป็นคำพูดได้ยากนะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครแบบ ใครที่พยายามฟังบ่อยๆแล้วก็แบบเกิดความเคยชินกับภาษานั้นจะเริ่มเข้าใจว่าเอ้ย feeling ในการพูดภาษานั้นๆคืออะไรนะครับแล้วนั่นแหละนะครับ มันเกิดขึ้นกับผมเลยผมได้ feeling จากการแบบฟังบ่อยๆอะจากการแบบฟังภาษาญี่ปุ่นบ่อยๆทำให้ ผมเริ่มจับทางได้ว่า เออภาษาญี่ปุ่นมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะแล้วแบบ คือเวลาเราฟังบ่อยๆใช่ไหมบางทีเราจะเจอพวกแบบสำนวนที่เขาแบบใช้บ่อยๆ แบบสำนวนที่ใช้บ่อยๆคำลงท้ายใช้บ่อยๆอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราจับตรงนั้นอะเอามาใช้ได้เลย แล้วคือแบบเรามันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องทำความเข้าใจมากหรือว่าต้องใช้ความจำอะไรมากเลยนะเพราะว่า คือเราถ้าเราฟังบ่อยๆอะมันเหมือนกับมันฝังเข้าไปในหัวมันเกิดความเคยชินว่าแบบ ก็เขาพูดอย่างนี้บ่อยอะเราก็หยิบมาใช้โดยที่แบบมัน เราไม่ได้เกิดความต่อต้านอะเพราะว่าบางทีอะถ้าเราเรียนภาษาใหม่ๆใช่ไหมบางทีมันจะเกิดความต่อต้านเลยว่า เออคือก็รู้แหละว่าเรากำลังพูดภาษาใหม่อยู่อะแต่คือแบบ มันเป็นคำศัพท์ที่แบบอะไรวะมันหยีอะมันแบบอีอะไรก็ไม่รู้อะถูกไหมแต่ถ้าเราฟังบ่อยๆอะ มันจะส่วนตรงเนี้ยมันจะหายไปเลยเว้ยคือมันแทบจะไม่มีความต่อต้านในการที่จะแบบซึมซับภาษาใหม่เลยเพราะว่าเราชินแล้วไงเราเห็นแบบคนในแบบ YouTube เพลงอะไรพวกเนี้ยเขาพูดภาษานี้กันบ่อยมากเขาพูดคำคำนี้กันบ่อยมากมันชินแล้ว มันจะทำให้เราเรียนรู้แล้วก็ซึมซับภาษานั้นได้ไวขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับนะ อย่าทิ้งการฟังโดยเด็ดขาดคือ grammar เรียนได้นะครับแล้วผมว่าเรียน grammar มันดีด้วยนะกับภาษาญี่ปุ่นเพราะว่า คืออย่างที่บอกไปญี่ปุ่นกับไทยอ่ะไวยากรณ์มันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับการเรียนไวยากรณ์จึงสำคัญแต่ก็อย่าทิ้งการฟังโดยเด็ดขาดนี่คือสำคัญจริงๆนะ ต่อไปครับข้อที่4ห้ามกลัวที่จะพูดผิด อันนี้ก็ต่อเนื่องจากการฟังเลยทุกคนนะครับพอเราฟังเสร็จปุ๊บเราซึมซับเสร็จปุ๊บนะครับพยายาม คือเราอินเมื่อกี้คือเป็นเรื่องของการ input ใช่ไหมเราฟังเข้ามาแล้วต่อไปครับ ให้เราพยายาม output บ่อยๆคือห้ามกลัวที่จะพูดผิดอะเอาจริงๆโดยเฉพาะในช่วงแรกๆอะคือบางคนจะมีความกังวลว่าเอ้ยถ้าเราพูดผิดมันจะดูเป็นอะไรไหมมันจะดูเป็นมือใหม่ในภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าก็เราเป็นมือใหม่ไง <laughs> ถูกไหมก็เราเป็นมือใหม่อะคือถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มือใหม่ก็ได้คือแบบผมที่เรียนภาษาญี่ปุ่นมาแบบ โหก็ปีนี้ก็ณเวลาที่อัดคลิปอยู่ก็น่าจะเข้าปีที่4อาจจะเกือบๆแบบปีที่5แล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ใช่ว่าผมพูดถูก 100% นะบางทีผมก็พูดผิดพูดถูกๆผิดๆพูดแบบบางทีก็หลงๆลืมๆก็มีเหมือนกัน นะครับแต่คือแบบก็อย่ากลัวที่จะพูดผิดนะครับเอาจริง นะแล้วคือแบบอันนี้ผมเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึงคือ อันนี้คือผมอ่ะเคยไปทำพาร์ทไทม์ที่ต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นใช่ปะแล้วก็เสร็จทีเนี้ยคือมันมีสถานการณ์หนึ่งที่ผมต้องพูดแบบภาษาญี่ปุ่น ออกมาแต่คือแบบผม นึกคำนั้นไม่ออกอ่ะ คือผมนึกคำนั้นไม่ออกว่าแบบมันต้องพูดอะไรอ่ะซึ่ง เอาล่ะนะครับ ในเมื่อเรานึกคำนี้ไม่ออกอ่ะผมจะพยายามแบบอธิบาย คือ จะพยายามอธิบายแบบว่าเราต้องการจะหมายถึงเราต้องการจะหมายถึงสิ่งเนี้ย พยายามอธิบายนะครับโดยใช้แบบบางทีก็ใช้ภาษามือหรือบางทีก็แบบ ใช้สีหน้าหรือบางทีก็แบบว่าแบบคือ อธิบายแบบยาวๆอะไรเงี้ยอธิบาย detail ของคำคำนั้นอะไรเงี้ยออกมาซึ่ง คือมันมีแบบวิธีเขาเรียกว่าอะไรอะวิธีพลิกแพลงได้หลายแบบมากเลยนะ ในการแบบใช้ภาษาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือไม่ต้องกลัวว่า คือเรื่องพูดผิดอะไม่ต้องกลัวเลยนะครับคือถึงแม้ว่าเราพูดผิดอะ คือคนที่ฟังเราอะส่วนใหญ่เขาก็จะตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจที่จะแบบ ที่จะจับให้เราที่จะจับเราให้ได้ว่าแบบเราจะพูดอะไรกันแน่ คือนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ อย่ากลัวที่จะพูดผิดหรือถ้าเกิดว่าทุกคนแบบ สมมุติว่า ไม่ได้พูดผิดก็จริงใช่ไหมแต่ว่าแบบนึกคำที่จะพูดไม่ออกอะ คือพยายามใช้สีหน้าหรือพยายามแบบทำยังไงก็ได้แบบใช้ภาษามือหรือว่าแบบจะใช้คำคำอื่นมาแทนอะไรพวกนี้ก็ได้อะนะครับ ยังไงก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าการสื่อสารนั้นมันประสบความสำเร็จ ทุกคนก็ถือว่าทุกคนแบบสามารถ ใช้ภาษานั้นสื่อสารได้จริงๆแล้ว ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอันนี้ก็เรื่องสำคัญเหมือนกันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ช่วงแรกๆอะผิดไปเลยนะครับเพราะว่าผิดมันได้เรียนรู้นั่นเอง นะครับต่อไปครับทุกคนข้อที่5ข้อนี้ก็ค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับก็คือว่า ห้ามลืมกด Subscribe ช่อง LoppyskungTV นะครับข้อนี้เป็นข้อแบบ extra นิดนึงนะฮะห้ามลืมกด subscribe ช่องนี้นะเพราะว่าเราเนี่ยนะครับจะมีรายการแบบ Howto JAP อย่างเงี้ยนะครับเป็นรายการที่เราจะมาแบบแชร์พวกแบบสาระที่มันเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับก็ทุกคนก็จะได้แบบว่าเทคนิคใหม่ๆในการเรียนภาษาญี่ปุ่นไม่มากก็น้อยอ่ะเนาะนะครับอ่ะ ต่อไปครับข้อที่เท่าไหร่ละ <laughs> ข้อที่6นะครับก็คือว่า ห้ามเรียนหน้าแล้วลืมหลัง ข้อนี้บอกเลยว่าเป็นจุด pain point ของหลายๆคนมากๆเลยก็คือว่าปุ๊บมาปุ๊บเรียนเรื่องนึงเสร็จปุ๊บ โอเคเข้าใจทำแบบฝึกหัดโอ้โหได้เต็มนะครับทำแบบฝึกหัดถูกทุกข้อโอ้โหเรานี่มันเก่งมากนะครับไปบทต่อไปเลยครับโอ้โหบทต่อไปก็แบบทำแบบฝึกหัดได้เต็มแบบโอ้โห แบบมันไม่มีอะไรที่จะแบบฮานามารุ ฮานามารุก็คือแบบว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีเยี่ยม นะครับคล้ายๆแบบเป็นเกณฑ์ดีเยี่ยมของแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเนาะแล้วแบบไปบทต่อไปอีกก็ฮานามารุอีกนะครับโอ้โหคือแบบทำอย่างเงี้ยไป10บทนะครับจบบทที่10ปุ๊บกลับมาดูบทที่1ใหม่อ้าว บทที่1คืออะไรแล้ววะ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วคือมันเป็นมันโคตรจะ pain point เลยนะตรงเนี้ยเอาจริงๆแล้วคือแบบ คือมันคือสิ่งที่สำคัญมากโดยเฉพาะในช่วงพื้นฐานอะ แล้วยิ่งเฉพาะเนื้อหา N5 N4 อะมันสำคัญมากเลยที่ทุกคนห้ามเรียนหน้าแล้วลืมหลัง เพราะว่าคือผมอยากจะบอกเลยนะเนื้อหา N5 N4 อะ ทุกเนื้อหาที่เขียนอยู่ในหนังสือ คือโคตรสำคัญ ในการที่ทุกคนจะเอาความรู้เนี่ยไปต่อยอดในการเรียนภาษาญี่ปุ่นระดับสูงขึ้นไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ อ่ะถามว่าจะแก้ยังไง วิธีง่ายๆเลยก็คือว่าสมมุติเราเรียนบทที่1จบใช่ไหม แล้วต่อบทที่2อ่ะสมมติว่าเราเรียนบทที่1บทที่2จบปุ๊บก่อนที่จะขึ้นบทที่3ให้กลับมาทวนบทที่1บทที่2ก่อน แล้วค่อยขึ้นบทที่3อ่ะทำอย่างเงี้ย แล้วก็สมมติว่าเราเรียนบทที่3เสร็จปุ๊บบทที่4เสร็จปุ๊บนะครับก่อนที่จะขึ้นบทที่5กลับมาทวนหน่อยไหมบทที่3บทที่4ลองกลับมาทวนหน่อยไหมหรือว่าถ้าเกิดว่ากังวลว่าเอ๊ะบทที่1บทที่2จะลืมหรือเปล่าก็ลองกลับไปทวนถึงบทที่1บทที่2ดูไหม คือตรงเนี้ยมันใช้เวลาไม่นานเพราะว่า คือทุกคนอ่ะเคยผ่านมารอบหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นการทวนอีกรอบหนึ่งอ่ะ มันจะใช้เวลาเร็วขึ้นและการทวนรอบที่3รอบที่4รอบที่5มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเพราะทุกคนอ่ะจะรู้แล้วว่า เนื้อหาไหนที่เรายังลืมอยู่ที่เรายังแบบจำไม่ค่อยได้ และเนื้อหาไหนที่เราแบบโอ้อ่านกี่รอบกี่รอบก็แบบ ก็จำได้อะ <laughs> ประมาณเนี้ยมันคือการที่เราได้ทวนบ่อยๆอะมันทำให้เราแยกเหมือนกับ แยกอะไรแยกความทรงจำเหรอเหมือนเราทำให้เราแยกความทรงจำออกมาได้เป็น2กลุ่มหลักๆคือกลุ่มแรกก็คือ เป็นกลุ่มที่ อ่านเท่าไหร่ ก็จำได้ คือไอ้กลุ่มเนี้ยเวลาทุกคนมาทวนใช่ไหมทุกคนจะผ่านมันไปได้ไวมากเลยคือเหมือนกับแค่อ่านแค่หัวข้อแล้ว skip ไปเลยอ่ะ คือมันจะอย่างนั้นจริงๆแล้วมันจะประหยัดเวลาเร็วมากเพราะว่า คืออ่านเท่าไหร่ก็จำได้อ่ะคือไอเนี้ยแสดงว่ามันติดหัวทุกคนละแสดงว่าทุกคนอ่ะ จำความรู้นั้นได้เป็นแบบ long term memory แล้วอ่ะคือเป็นความทรงจำระยะยาวที่จะติดตัวทุกคนตลอดไปแล้วอ่ะ กับอีกแบบหนึ่งนะครับมันคือเนื้อหาที่แบบอ่านแล้วก็ต้องมานั่งทำความเข้าใจตลอดอ่านแล้วบางทีก็แบบจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะครับไอ้พวกเนี้ย พยายามกลับมาทวนซ้ำหลายรอบขีดปากกาไฮไลท์ไว้เลยก็ได้ตอนเรากลับมาทวนจะได้แบบมาเน้นตรงนี้เยอะๆ ทำตรงเนี้ยจนกว่าไอ้ตรงที่จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างมันจะกลายเป็น long term memory ของทุกคน นะครับแล้วทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะแบบ ทุกคนเรียนภาษาญี่ปุ่นระดับต้นอ่ะแนะนำเลยนะจนกว่าจะจบ N4 เลยก็ได้หรือจนกว่าจะจบ N3 เลยก็ได้ ทำอย่างเงี้ยเพราะว่า ผมมองว่าการเรียนภาษาพื้นฐานมันคือสิ่งที่สำคัญมากและเนื้อหา N5 N4 N3 มันคือพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพยายามนะ อย่าเรียนไปจนแบบลืมว่าตัวเองเรียนอะไรมา <laughs> ใช่ไหม อย่าแบบนั่นแหละนะครับอย่าเรียนไปคือรู้แหละนะครับว่าแบบบางทีก็อยากจะรีบจบเนื้อหาแต่ว่าก็อย่าลืมเนื้อหาที่แบบเรียนมาแล้วด้วยเพราะว่าไม่งั้นเราจะเรียนไปทำไมอ่ะถูกไหมถ้าเราแบบลืมเนื้อหาที่เรียนมาทั้งหมดอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเอาจริงๆอ่ะไอ้ห้ามเรียนหน้าแล้วลืมหลังอ่ะผมใช้กับตัวเองตั้งแต่ N5 จนถึง N1 เลยนะครับแล้ว จริงๆผ่าน N1 มาแล้วอ่ะนะครับ ผมก็ยังใช้ อีแบบนี้อยู่นะครับ <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นก็ลองไปปรับใช้ดูกันได้นะครับลองหาวิธีของแต่ละคนดูนะเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับทุกคนข้อสุดท้ายละข้อที่7ครับก็คือว่า ห้ามลืมเป้าหมายตัวเองโดยเด็ดขาด อันนี้เนี่ยนะครับที่ผมเคยพูดไว้ใน7ข้อควรรู้ด้วยเรารอบหนึ่งเนาะว่าการที่เราตั้งเป้าหมายอ่ะมันจะช่วยเรา จากอาการเบิร์นเอาได้นะครับก็คืออาการหมดไฟอ่ะทุกคน นะครับ คือการที่เรามีเป้าหมายอะไรไว้สักอย่างมันทำให้ เหมือนกับ เราได้กลับมาโฟกัสอีกรอบหนึ่งว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วอะในวันที่เราหมดไฟในวันที่เราไม่มีไฟหรือในวันที่เราแบบ ไม่มีกระจิตกระใจในที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นต่อแล้วอะ ถามตัวเองสิ เราเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนที่เราเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นครั้งแรกอะเราเรียนไปทำไม ลองถามตัวเองดูนะครับบางคนอาจจะเรียนเพราะว่าอยากจะดูอนิเมะแบบไม่มีซับ <laughs> โหนี่เป็นความใฝ่ฝันหลายๆคนเลยนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับหรือบางคนก็แบบอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไปอัพเงินเดือนได้เพิ่มตั้ง10,000อะไรเงี้ยเฮ้ย มันเยอะนะ <laughs> หรือว่าแบบบางคนก็อยากจะไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นอ่ะเฮ้ยมันก็ดีนะ ลองนึกถึงเป้าหมายตรงเนี้ยลองดูนะครับเขียนจดไว้ในกระดาษหรือจดไว้ในอะไรก็ได้นะครับเตือนตัวเองไว้ว่าเฮ้ยในวันที่เราไม่มีไฟอ่ะแต่ไอ้เป้าหมายเนี้ย มันกำลังรอเรามันกำลังรอเราอยู่นะมันกำลังรอให้แบบเราทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จอยู่นะแล้วในวันที่เราสำเร็จตามเป้าที่เราตั้งไว้ได้อ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบ คือมันจะเป็นอะไรที่โคตรมีความสุขเลยทุกคนมันจะเป็นอะไรที่แบบคือเราจะโคตรพราวกับตัวเองมากๆว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้จริงๆนะเราทำมันได้จริงๆนะอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนลองตั้งเป้าหมายดูนะครับว่าเราเรียนไปทำไมคือผมเชื่อทุกคนมีเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่า จะแบบนึกมันออกหรือเปล่าอะเพราะว่าถ้าทุกคนไม่มีเป้าหมายอะมันก็ไม่มีแบบ แรงบันดาลใจหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแรงจูงใจเหรอในการที่จะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นอะ ถูกไหม <laughs> ไม่งั้นทุกคนจะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นทำไมอะ เนาะมันไม่เหมือนกับภาษาไทยที่เรา ต้องใช้ตั้งแต่เด็กคือภาษาไทยมันต้องใช้ถูกไหมหรือภาษาอังกฤษที่แบบ เราถูกบังคับในระบบการศึกษาให้ต้องเรียน แต่ภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันคือภาษาที่3ที่ คือผมเชื่อว่าร้อยละประมาณ 90% อ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ ก็เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าเริ่มเรียนเองอ่ะ คือหมายถึงว่า คือเริ่มที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองในการที่จะแบบอ่ะฉันจะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะ ซะส่วนใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายอะไรบางอย่างอยู่แล้วเว้ยที่แบบ ทุกคนจะมาตรงนี้อ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นลองนึกถึงเป้าหมายตรงนี้ดูนะครับในวันที่ท้อก็ลองกลับมาดูเป้าหมายนี้แล้วก็ลองคิดดูซิว่าวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จตรงเนี้ย เราจะได้อะไรบ้าง ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับอุ้ยจบแบบ <laughs> จบดูหล่อมากเลยเนาะ <laughs> โอเคประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็นะก็พูดกันมาเนิ่นนานอยู่เหมือนกันนะก็เอาเป็นว่านะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใน Howto JAP หรือว่าในคลิปอื่นๆของช่องเราในคลิปต่อๆไปได้นะไว้เจอกันครับ See ya บ๊ายบายครับ